วันนี้นะคะเรามีนี่ Oppo Find X2 5G ค่ะ เขาเพิ่งเปิดตัวไป ซึ่งในซีรีส์นี้จริงๆ แล้วมี 2 รุ่นนะคะ ก็คือ Find X2 5G กับ Find X2 Pro 5G หลายๆคนถามว่า เอ้ย แล้ว 2 รุ่นนี้มันต่างกันเยอะไหม เอาจริงๆ หลักๆ ต่างกันอยู่ 5 อย่างค่ะ อย่างแรกก็คือเรื่องของฝาหลังที่มีมาให้เลือกซื้อ อย่างที่ 2 ก็คือเรื่องของหน่วยความจำภายใน อย่างที่ 3 ก็คือเรื่องของกล้อง อย่างที่ 4 ก็คือเรื่องของความจุแบตเตอรี่ที่ต่างกันนิดหน่อย และอย่างที่ 5 ก็คือเรื่องของค่า IP หรือว่าค่าการกันน้ำกันฝุ่น แต่นอกเหนือจากนี้แล้วทั้ง 2 รุ่นนี้เหมือนกันค่ะ ส่วนตัวที่เราได้มารีวิวอย่างที่บอกนะคะว่าเป็นรุ่นธรรมดาไม่ใช่รุ่นโปรแต่ต้องบอกเลยว่าจากเท่าที่ใช้งานมาเนี่ยประทับใจพอสมควรวันนี้เลยอยากเอามาแชร์ให้ฟังกับ Oppo Find X2 ค่ะ อย่างแรกที่เก่งชอบเลยก็คือเรื่องของดีไซน์ดีไซน์เนี่ยไม่ใช่ตัวเครื่องนะคะ ดีไซน์กล่องก็ล้ำแล้วอะแถมในกล่องเองก็มีของมาให้ครบค่ะ ฟิล์มกันรอยหน้าจอมีมาให้นะคะ เคสใสก็มีมาให้เหมือนกัน หูฟังนี่คือครบเรียบร้อยไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่ม แกะกล่องมาพร้อมใช้งานเลยงี้ โดย Oppo Find X จะมีฝาหลังให้เลือก 2 แบบค่ะ ก็คือฝาหลังแบบเซรามิกหรือว่าฝาหลังแบบกระจกแบบที่เก่งถืออยู่เนี่ยนะ ซึ่งถ้าเป็นฝาหลังกระจกก็จะมีความ glossy เวลาบิดไปบิดมาก็จะเล่นกับแสงรวมถึงจะมี texture ลวดลายด้านในด้วยค่ะ โดยรวมเก่งว่ารุ่นนี้ก็ดูสวยดีนะ รวมถึงรุ่นนี้ยังมาพร้อมกับฝาหลังที่โค้งลงทั้งสองด้าน แล้วก็ด้านหน้าก็มาพร้อมกับหน้าจอที่โค้งลงทั้งสองด้านเหมือนกัน โดยรวมแล้วเนี่ยมันดูละมุนละมุนแล้วก็เข้ามือดีค่ะ เรื่องของน้ำหนักกับความบางก็ทำออกมาได้ดีเลยนะ โดยรุ่นนี้น้ำหนักอยู่ที่ 187 กรัมค่ะ แต่ฝาหลัง glossy ก็แน่นอนค่ะ เป็นสไตล์มันจะต้องติดรอยนิ้วมือรุ่นนี้ก็เช่นกันนะคะ ถ้าไม่อยากรำคาญใจเรื่องนี้ แนะนำให้เช็ดให้สะอาดแล้วใส่เคสเอาไว้แค่นี้ก็หมดปัญหาค่ะ การใช้งาน สำหรับรุ่นนี้นะคะ อย่างที่บอกค่ะว่ามาพร้อมกับหน้าจอโค้งลงทั้ง 2 ด้านแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นจอใหญ่เต็มตาที่ขนาด 6.7 นิ้ว ความละเอียดก็จะเต็มมาให้ที่ QHD+ ค่ะ นอกจากนี้ยังได้ค่า refresh rate ที่ปรับได้สูงสุดถึง 120 Hz ข้อดีคือเวลาที่เราดูเนื้อหาต่างๆ ดูภาพวิดีโอหรือว่าแม้แต่ตอนที่เราแบบไถไปไถมาอย่างเงี้ยมันก็จะดูเนียนตามมากขึ้นกว่าหน้าจอแบบปกติ แต่ถ้าเกิดใครบอกว่า เอ้ย ไม่รู้สิ เดี๋ยวกลัวมันจะกินแบตหรือเปล่าอะไปปรับตั้งค่าน้อยลงกว่านี้ได้ไหม ปรับได้เหมือนกันค่ะ อันนี้เขามีให้เลือกปรับจอได้ทั้งแบบ Full HD Plus แล้วก็ QHD Plus รวมถึงเรื่อง refresh rate เองก็ปรับได้ระหว่าง 60 Hz กับ 120 Hz ค่ะ โดยส่วนตัวเนี่ยเก่งว่าหน้าจอเป็นสิ่งที่เก่งประทับใจอย่างหนึ่งเลยแหละ มันทำออกมาได้สวยงามจริงๆนะคะ ส่วนหนึ่งก็คือการรองรับการแสดงผลมากกว่า 1,000 ล้านเม็ดสี สมกับที่ได้รับรางวัลเกรด A บวกจาก DisplayMate เข้ามานั่นแหละ แล้วก็รุ่นนี้มาพร้อมจอเจาะรูเพื่อใส่กล้องหน้าขอบจอบางๆเลยค่ะ แล้วก็ที่สแกนลายนิ้วมือเองก็อยู่ใต้กระจกหน้าจอ ทั้งหมดนี้เนี่ยทำให้เราสามารถใช้งานหน้าจอใหญ่ได้แบบเต็มตาด้วยนะ เวลาดูคลิปต่างๆเนี่ยเรายังสามารถเลือกเปิด O1 Ultra Vision Engine ได้ ซึ่งอันนี้เขาจะมีการเสริมเรื่องของ HDR ให้กับคลิปที่เราดูมันสวยชัดเจนขึ้น แถมยังสามารถ Upscale Frame Rate ของคลิปที่เราดูจากปกติ 30 เฟรมให้สูงขึ้นกว่าเดิม ทำให้คลิปที่เราดูเนี่ยนอกจากจะสีสันสดใสขึ้นสวยขึ้นแล้วยัง smooth เนียนตามากขึ้นด้วยค่ะ นี่ยังไม่นับเรื่องของลำโพงคู่แบบระบบ Stereo Dolby Atmos ที่เขาให้มานะ เพราะงั้นพูดเลยว่าเรื่องงาน Entertain อะดูบนรุ่นนี้ค่อนข้างจะฟินมาก แถมยังรองรับการดู Netflix ที่ความละเอียดสูงได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาค่ะ แต่สิ่งที่อาจจะขาดหายไปอยู่หน่อยก็คือเรื่องของช่องเสียบหูฟัง 3.5 ที่รุ่นนี้ไม่มีมาให้ แต่อย่างที่บอกเนอะว่าเขามีหูฟังมาให้ในกล่องซึ่งก็ทดแทนกันได้อยู่แหละ มาต่อกันที่เรื่องการเชื่อมต่อบ้างนะคะ รุ่นนี้อย่างที่บอกค่ะตามชื่อรุ่นเลยว่ามันมีชื่อ 5G เพราะฉะนั้นก็ต้องรองรับ 5G ใช้งาน 5G ได้ 2 ซิมพร้อมกันเลย แต่ข้อเสียอยู่นิดๆก็คือรุ่นนี้เพิ่มเมมไม่ได้นะคะ ตัว Find X2 รุ่นนี้ให้รอมมาที่ 256 GB แบบ UFS 3.0 ค่ะ ส่วน Wi-Fi เองรองรับได้ครบๆ รวมถึงรองรับ Wi-Fi 6 ได้ด้วยนะ ด้านชิปเซ็ตเป็น Snapdragon 865 ตัวแรงสุดอยู่แล้ว RAM ก็จัดมาให้เต็มที่ 12 GB แถมยังมาพร้อมกับ Touch Sampling 240 Hz อันนี้เนี่ยข้อดีคือมันจะช่วยลดอาการหน่วงเวลาสัมผัสจอค่ะ เพราะฉะนั้นจากสเปคทั้งหมดเนี่ยต้องบอกว่าการใช้งานทั่วไปหายห่วง การเล่นเกมหนักๆ การใช้งานหนักๆ ก็ทำได้ดีเลยแหละ อย่างที่ลองเอาไป test เกมหลักๆ ที่หลายๆ คนชื่นชอบกันมานะคะ ไม่ว่าจะเป็น ROV PUBG Call of Duty เปิดการตั้งค่าสุดได้ครบทุกอย่างค่ะ เรื่องของการเล่นเองก็ลื่นไหลดีไม่มีปัญหา รวมถึงในรุ่นนี้เขายังมี Game Space มาให้เลือกปรับตั้งค่าการใช้งาน รวมถึงปิดการแจ้งเตือนได้ รวมถึงยังมี Game Assistant ให้เราลากเมนูมาใช้งานจากขอบมุมจอได้ด้วยนะคะ ฟีเจอร์อื่นๆเองเนี่ยก็มีมาให้ครบๆเหมือนเดิมค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Dark Mode Smart Sidebar เรียกสิ่งต่างๆที่ใช้งานออกมาได้แบบไวๆ ว่าจอตอนจอปิด ลาก 3 นิ้วเพื่อแบ่งหน้าจอหรือแคปจอ ใช้ Facebook 2 Account ก็ได้มาพร้อมกันให้ใช้ครบๆเลยจ้า กล้อง สำหรับกล้องหลังของรุ่นนี้นะคะ เป็นกล้องหลัง 3 ตัวค่ะ แล้วก็ข้อดีคืองานนี้เขาไป partner กับ Sony มาโดยเฉพาะแบบ Exclusive เลย หลักๆก็คือทำให้ขนาดของเซ็นเซอร์มันใหญ่ขึ้น แล้วก็เรื่องของการโฟกัสต่างๆ มันดีขึ้นนั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยให้กล้องหลักมาที่ความละเอียด 48 ล้านพิกเซลค่ะ กล้องตัวที่ 2 เป็นกล้องมุมกว้างความละเอียด 12 ล้านพิกเซล แล้วก็กล้องตัวที่ 3 เป็นกล้อง telephoto หรือว่ากล้องสำหรับถ่ายของไกลๆ ความละเอียดให้มาที่ 13 ล้านพิกเซลค่ะ และแน่นอนนะว่าในรุ่นนี้ยังคงมี AI มาให้เลือกกด เพื่อปรับแสงก่อนถ่ายตามซีนที่เราต้องการได้เหมือนเดิม การถ่ายภาพโดยรวมรุ่นนี้เก่งว่าทำได้ดีอยู่นะคะ ภาพก็จะออกมาตามนี้เลย ส่วนโหมด Portrait เองถือว่าทำได้ดีค่ะ แล้วก็สามารถเลือกปรับระดับความเบลอก่อนถ่ายได้ด้วยเหมือนกันเนาะ ส่วนเรื่องของการซูมรุ่นนี้รองรับ Hybrid Zoom ที่ 5 เท่า แล้วก็ Digital Zoom ที่ 20 เท่าค่ะ ซึ่งในโหมดนี้เนี่ยยังสามารถใช้งานกับ Night Mode หรือว่าโหมดกลางคืนเพื่อเพิ่มรายละเอียดการเก็บแสงการเก็บสีต่างๆได้ด้วยเนาะ ด้านการถ่ายภาพมุมกว้างเองก็รองรับโหมดกลางคืนเหมือนกัน และในที่แสงปกติภาพก็จะออกมาประมาณนี้ โดยรวมถือว่าโอเคค่ะ ไหนๆพูดถึงโหมดกลางคืนแล้วมาต่อกันที่ภาพที่แสงน้อยบ้างนะ อันนี้เก่งถ่ายเทียบมาให้ค่ะ ระหว่างภาพปกติกับภาพที่เปิดโหมดกลางคืน อันนี้ก็จะเห็นถึงทั้งความสว่างและก็รายละเอียดของภาพที่มากขึ้นค่ะ มาต่อที่โหมด macro บ้าง หลายๆคนถามว่ารุ่นนี้มีไหม คำตอบคือมีค่ะ แล้วก็ไม่ต้องไปหาให้วุ่นวายนะ มันไม่ได้มีโหมดแยกมาให้ เวลาที่เราจะใช้งานเนี่ย ถ้าเกิดว่ากล้องของเราไปใกล้วัตถุมากจนเข้าโหมด macro ได้ มันจะเด้งเข้าโหมด macro ให้เอง ให้เราถ่ายของเล็กๆเห็น detail ได้แบบนี้เลย สำหรับกล้องหน้าเน้นงานเซลฟี่รุ่นนี้ให้มาที่ความละเอียด 32 ล้านพิกเซลนะคะ เลือกปรับ beauty ได้เองหลากหลายรายชิ้นรายอัน แถมยังมี Night Mode สำหรับ beauty มาให้ด้วย หรือจะเซลฟี่ cute ๆด้วยสติกเกอร์ต่างๆแบบนี้ก็ได้เหมือนกันจ้า ส่วนใครที่ชอบถ่ายวิดีโอเนี่ยมีฟีเจอร์เด่นของเขาเลยก็คือ Ultra Steady Video Pro ให้เราถ่ายคลิปแบบนิ่งๆนิ่งๆแบบนี้ได้นะคะแต่ว่า Ultra Steady Video เนี่ยรองรับที่ความละเอียด Full HD นะ ซึ่งรุ่นนี้จริงๆแล้วเนี่ยรองรับความละเอียดการถ่ายวิดีโอได้สูงสุดที่ 4K ค่ะ รวมถึงยังรองรับการอัดเสียงจากไมค์3ตัวแบบรอบด้านให้เราเลือกโฟกัสเสียงที่ต้องการได้ด้วย แหมก็ยุคนี้มันยุค 5G นี่ อะไรๆก็ต้องเป็นยุคของการแชร์คลิปแล้วปะล่ะ แบตเตอรี่ของรุ่นนี้เนี่ยให้มาที่ความจุ 4,200 มิลลิแอมป์นะคะ อย่างที่เก่งลองใช้เนี่ยก็ลองเปิดจอสุดเลยค่ะ เป็นจอที่ความละเอียด QHD Plus แล้วก็เรื่องของ refresh rate เนี่ย 120 Hz เปิด O1 Ultra เอาไว้ตลอดด้วยนะคะ ผลก็คือ Screen on Time อยู่ได้นานกว่าที่คิด คือตอนแรกรู้สึกว่าน่าจะประมาณแบบ 4 ชั่วโมงมั้ง 5 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า Screen on Time รุ่นนี้เนี่ยเปิดสุดแล้วอยู่ได้ที่ 6 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครบอกว่า เฮ้ยอยากได้หน้าจอสวยๆอะแต่ว่ากลัวแบตจะหมดเร็วอะลองไปใช้เป็นหน้าจอ Full HD ก็พอ อันนี้ไม่ต้องนะคะ เปิดสุดก็ยังใช้ได้ดีอยู่ แต่ถ้าเกิดเรายิ่งปรับการตั้งค่าลงไปเนี่ยแบตเตอรี่ก็จะยิ่งอยู่ได้นานขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องของการชาร์จเองรุ่นนี้ก็ถือว่าทำได้ดีค่ะ เพราะว่ารองรับ SuperVOOC 2.0 ที่ 65 วัตต์ การชาร์จจาก 0 ถึง 100 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 40 นาทีเท่านั้นเอง และนี่แหละค่ะคือ Oppo Find X2 5G มือถือรุ่นใหม่ล่าสุดจากทางค่าย Oppo เขานะคะ โดยส่วนตัวเนี่ยจากที่ลองใช้งานจริงมาแล้ว เก่งค่อนข้างจะชอบรุ่นนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสวย การถือกระชับจับได้ถนัดมือ แล้วก็รวมถึงความบางของตัวเครื่อง ความเบาของตัวเครื่องด้วย นี่ยังไม่นับเรื่องของหน้าจอนะ คือเก่งว่าหน้าจอมันทำออกมาได้ดีตอบโจทย์งาน Entertainment แหละ แล้วก็กล้องเนี่ยโอ้โห ถือว่าถ่ายออกมาได้ถูกใจพอสมควร โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของ beauty น่าจะถูกใจสาวๆหลายๆคนอยู่ค่ะ ถ้าเกิดใครสนใจนะสำหรับ Oppo Find X2 5G รุ่นนี้เนี่ย ตอนนี้เขายังไม่ขายค่ะ แต่ว่าเปิดให้จองแล้ว แล้วก็จะจองได้ถึงวันที่ 19 มีนาคมนี้ และถ้าเกิดจองตอนนี้เขาบอกเลยว่าจะได้รับของแถมมูลค่าประมาณ 15,000 บาทไปอีก ก็เท่ากับว่าได้ส่วนลดค่าเครื่องเพิ่มเติมนั่นแหละนะคะ โดยสนนราคาของเครื่องตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ 33,990 บาทค่ะ ถ้าเกิดใครสนใจก็ไปจองได้แล้วนะคะ หรือจะใช้ดีลผ่านโอเปอเรเตอร์ก็ได้ มีส่วนลดสูงสุด 15,000 บาทเหมือนกันจ้า